กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็สบายดีเด้อเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ได้เดินทางมาหาสาวอีกคนหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นบ่เห็นหุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในครอบครัวเพิ่นก็คือว่าบ่มีผู้ชายว่าซั่นแหละ เพิ่นก็อยู่กับแม่กับหลาน ก็ค่อนข้างลำบากในการที่ว่าบ่เห็นหุ่ง แม่ก็เฒ่าแล้ว เลี้ยงหลานนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่ได้มาหาเพิ่น ยังบ่ฮู้จักเพิ่น หรือว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อจั่งใดเนาะ หรือว่าอายุเท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่ทันได้มาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก แต่ว่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าสิไปติดตามชมคลิปเพิ่นกะ แม่น้องปามี่ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเนาะ ติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องปามี่เด้อเนาะ ชมคลิปแม่น้องปามี่โดยที่บ่ต้องข้ามโฆษณาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อแม่น้องปามี่สิได้มีรายได้นำโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ แม่น้องปามี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นอายุจักปีเนาะ โอเค เข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าแม่น้องปามี่เว้าพูดคุยว่าสิพามาหาเพิ่นกะมาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสิได้ย่างสาวสายก็มาก่อนคือเก่า
โดย สบายดี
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 โดยสบายดีแม่
ดี สบายดี
สบายดี โดยสบายดี
สบายดี
โดย
ฟังกันเนาะ
ก็อยากมืดแหน่เนาะ เฮือนเพิ่นก็
มืด เฮือนมืด เฮือนบ่มีป่องเยี่ยม
โดย
เฮือนบ่มีหน้าต่าง
โดย
บ่มีป่องเยี่ยมเนาะ
บ่มีป่องเยี่ยม
บ่มีหยังเฮ็ด
ที่แรกบ่มี ทุกข์ยาก สิเอาไปสั่งเฮ็ด
โดย
มืด เฮือนน้อย
เจ้าชื่อหยังเนาะนี่
บุรี
ชื่อบัวลี
ชื่อบัวลีเนาะอายุจักปีแล้ว
โดย อายุ 35 ปี
35
35 เนาะ
โดย
โดยกะสิอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับแม่น้องปามี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
คือแต่ก่อนนี่เพิ่นได้สร้างครอบครัวเนาะ แต่ก่อน
ສ້າງ ຄອບຄົວ
สร้างครอบครัว
บัดนี้เลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้ว
ได้ประมาณ 20 กว่าปีบ่
โดย
20 กว่าปี ແລ້ວ ລູກກໍຍັງໄດ້ 22 ປີ
20 กว่าปีแล้ว
คือว่าตอนที่เลิกกันนี่ได้ลูกออกมาแล้วบ่
ได้ลูก ได้แล้ว ลูกได้ขวบ ขวบหนึ่ง
เพิ่นได้ลูกจักคนแล้ว
<coughs> ลูกผู้เดียว
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
ลูกเพิ่นผู้ชาย
โดย
ใหญ่แล้วบ่
ມັນບວດຢູ່ວັດຕະກີ້
22 ปี
22 ปีแล้ว
โดย
โดย อ้าว ตอนนี้เพิ่นไปอยู่ไสซะ อยู่เฮือนนี่บ่
บ่ ตอนนี้เพิ่นก็ไปสร้างครอบครัวของเพิ่นละ สร้างครอบครัว
อ๋อ เพิ่นมีครอบครัวแล้วลูกก็ได้
โดย มีครอบครัวของเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นไปสร้างครอบครัว
ตอนนี้ก็คือทางเอื้อยนี่หลังจากที่ว่าปะหย่าร้างกันแล้วก็อาศัยอยู่กับแม่บ่
อาศัยอยู่กับแม่
พ่อเด้ซะ
พ่อเสียแล้วแต่โดนแล้วพ่อ
พ่อบ่มี โอ้ยพ่อยังคน
อืม
เสียแต่โดนแล้ว
30 กว่าปี
โอ
แต่ลูก
้
แต่
ยังน้อย ยังบ่ได้นุ่งสิ้นนุ่งโส่ง
บ่
พ่อเสีย
เอื้อยังน้อยๆเพิ่นแหละพ่อแม่พ่อเสีย
อืม 30 กว่าปีทางเอื้อยก็30กว่าปีคือกันเนาะ
โดยโดยโดย
คือว่าจำหน้าเพิ่นได้อยู่บ่คะ
โดย
หน้าพ่อน่ะ จำบ่ได้เลยบ่
บ่จำได้ดอก
จำบ่ได้ จำบ่ได้ว่าบ่ฮู้ผู้ใดเป็นพ่อบ่ฮู้
อ๋อ
ยังบ่มีรูปมีรอยเพิ่น
โดย ตอนนี้ก็
ยังบ่มี
อาศัยกันอยู่จักคนจ้ะอยู่ในเรือน
เด้ซอง
อยู่สองคนกับหลานน้อยผู้หนึ่งหลานน้อยนั่นแหละมันอู้น่ะมันตาราง
สองคน อืม หลานน้อยนี่เป็นลูกของไผจ๊ะ
หลานน้อย เป็นลูกของน้อง
น้องสาวเจ้า
ของน้องสาวน้องสาวหลา
อ๋อ
บ่ได้
อ๋อ
โดย
อยู่กับหลานน้อย
คือได้ยินข่าวว่าเจ้าก็บ่เห็นหุ่งบ่
บ่เห็นฮูอันนี้แหละบ่เห็นฮู
อันนี้แนวเห็น
อ๋อ
ไปใส่ก็บ่ไล่อาศัยไผ
อืม
อาศัยเหือแห้งตัวเองก็บ่ได้อยู่กับแม่กับแม่เฒ่าๆ
บ่เห็นจักดีหรือว่าเห็นพอเป็นเงาก็เห็นอยู่บ่
เห็นพอเป็นเงาเป็นน้ำมั่วเมียไปแล้ว
ของไผ บ่ยอม
คือเห็นอยู่บ่ซุเฮานั่ง
เห็นก็เป็นมืดมิ่นแล้วมันแบบเห็น
อา
เห็นก็บ่แจ้งนะ
บ่แจ้งบ่จ้าเห็นบ่แจ้งแล้วโดยโดย
บ่แจ้งว่าหยัง โดยจื่ออยู่หัก
จื้อ
จื่ออยู่เนาะ
บ่จื้อจังนะ
จื่ออยู่บ่
จื้อจื้อเสียงปากเสียงหยังก็แล้ว
บ่
ยันว่า
เลย
<laughs> จื่ออยู่บ่ซะเฮานี่
บ่
ยังบ่จื้อเด้
บ่จื้อแล้วเราเคยเห็น
บ่จื่ออ้าวบ่เคยเห็น
เนาะข้อยได้สะจืออยู่บ่เสียงข้อยนี่
เคย
บ่จื้อจังนะ
เจ้าก็ สิว่าอันว่าจะจื้อหน่อยนึง
โดยเจ้า
ไผจ้ะ
เลย
ว่าไผซะข้อยนี่เสียงนี่
บ่จื้อจัก
นะ สาวพินว่า
แน่เพิ่นก็จื้อเสียงเนาะ
อ่าถูกอยู่เนาะ
เลย
แต่ว่าข้อยนี่บ่จื่อซ้ำ
โดย
แล้วเจ้าบ่จื้อ
เนาะ อ้าวแล้วกัน
สาวพิน
เลย
บัดนี้เนาะ
เคยเลาะบ้านเด้
เออ
บ่เคยดอกบ้าน
อืม
บ่เคยรอบ้านบ่เคยไปไสเด้
นี่เคยเห็นแต่ว่าเนาะ
โดย
นี่เคย
บ่เคยไปไส
โดย ขอโทษนะเอื้อยขอถามหน่อยหนึ่งอันตาเอื้อยนี่เริ่มมองบ่เห็นนี่จักปีแล้วเป็น
บ่เห็น เลย
โอ้ย
ได้
เริ่ม
หลายปีแล้ว
หลายปีแต่แล้วได้
แต่ยังสาว
แต่ยังสาว
หลายปีแต่ยังสาว
มันหลัง
อายุแก่เติบแล้ว
ตะกี้ว่า
ยังสาว
อยากนั่นไปอยู่ แต่ยังสาว
แต่กี้กันไปไล่อยู่หักษาตัวเองไล่อยู่
อืม เลิก เลิกกันนะบ่กับผัวนะที่ว่าเริ่มเป็นนี่
ท่านได้เลิกท่านได้เอา
เป็นแต่บ่ทันเลิกแต่บ่ทันได้เอา
อืม
โอ้เพิ่นบ่เห็นหุ่งตั้งแต่ยังบ่ทันมีครอบครัวเลย
เป็นก้นอีก เลยเลย
เนี่ยแต่บ่มี
ยัง
จักว่าสาเหตุ
ครอบครัว
เลย
นี้จักเนาะเพิ่นจั่งปะ
โดย
เออสาเหตุนี้แหละของเพิ่นสิปะนะ
ซะ อา
สาเหตุเราบ่เห็นนี่แหละเพิ่นก็เลย
ปะ
ปล่อยปะ
เลี้ยงเพิ่นบ่กุ้มเพิ่น
อืม
เลี้ยงเพิ่นบ่คุ้มบ่หุ้ม
ก็ปะแล้ว
เพิ่นก็เลยไปปะ
เออ
เพิ่นก็เลยไปปะ
เนาะ
ปะ
ไปเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อติดหยังมาเลย
บ่
อ๋อเพิ่นก็เสียแล้วตอนนี้เพิ่นก็เสียแล้ว
ลูก อ่าเพิ่นเสียแล้วบ่
โดยเสียแล้ว
อ๋อ
พาก็บ่ได้ติดต่อมาเลยเด้
ป้าได้เพิ่นก็
โดย
ย่านั่นบวชเพิ่นก็อยู่เข้าอยู่วัดเลยเนาะ
ลงไป เป็นพระอยู่วัดเพิ่นก็
อืม
เป็นพระอยู่วัดก็เลยเสียแล้วได้หลายปีแล้ว
โดย ทางเอื้อยนี่ก็เริ่มมองบ่เห็นเริ่มมาประมาณฮอดบ่10 ปี
โดยโดย โดย
บ่ฮอดเนาะยังบ่ฮอด
มันสิเว้าเตะนะนับบ่
ฮอด เริ่มแต่ว่าบ่เห็น
เริ่มมีอาการมานะ
มีอาการสีแล้วเนี่ยนะประมาณอยู่ได้บาง
แบบว่า
10 ปี10 กว่าปีนี่แหละ
10กว่าปีนะ
อืมโดย
10 กว่าปี
แบบว่าบ่มีหยังซูนมีหยังถูกบ่หรือว่าเป็นจั่งใด
บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังนะแบบคือว่าเฮาบ่มีหยังถือ
มีมูลมีหยังถือ
บ่
โดย
บัดทางแม่บัด อายุหลายกว่าเพิ่นยังเห็นกว่าบ่เนาะ
เห็นอยู่แม่น่ะเห็นแจ้งอยู่
เจ้าบ่ได้เป็นอันนั้นบ่เจ้าบ่
แม่
แม่น่ะ
ได้เป็นแบบว่าโรคเบาหวานหรือว่าอิหยังบ่ได้เป็นบ่
อ้าวบัดนี้ มันเป็นนี่เป็นเพิ่นว่าหวานนะเพิ่น
แม่ได้เป็นป่วยแม่
ย้อนว่าเป็นเบาหวานขึ้นตาอิหยังประมาณนี้นะ
อืม
บ่จักได้อันนี้
แม่น่ะเป็นโรคเบาหวานบ่ตอนนี้
บ่ได้ แม่
เบา
น่ะได้
นั้นป่วยแม่น่ะ
หวานแล้วความดันแล้วก็
แม่นั้นป่วยแม่น่ะ
มีบีไม่ป่วยนี่
อืม
แม่ป่วยอยู่กับแม่สองคนได้ป่วย
แม่ก็ป่วยบัดทั้งเอื้อยบัด แนมบ่ค่อยเห็นบัดนี้แม่ป่วยบัดสิเบิ่งแนวใดบัดนี้เนาะ
แม่บ่ค่อยเห็น โดยบ่
มีผู้เบิ่งแล้วจังอยู่
ฮู้ความสิเบิ่ง
แม่น
บ่ฮู้ความสิเบิ่งเอาอยู่เบ็ด ทุกข์ๆนะเบ็ดบ่มีหยังนะเบ็ดช่วยกันบ่ไล่
จักสิช่วยแบบใดเนาะ
โดยช่วยกันบ่ไล่
คือ
คันว่าพื้นว่าพี่น้องเพิ่นก็เป็นครอบครัวเพิ่นเนาะ
พี่น้องเพิ่นก็เป็นครอบครัวของเพิ่น
ครอบครัวหมดแล้ว
อืมโดย
เออ
แต่เฮาก็ใส่เพิ่นก็มันก็บ่คือผู้เฮาอยู่
แม่นเราก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
โดย เฮาก็เกรงใจเพิ่นเพิ่นก็มีครอบครัว
โดย
เฮาก็
นับตั้งแบบว่าก่อนสิเป็นก็บ่ได้มีหยังถูกเนาะ
บ่ได้มีหยังถูก
อืม
แล้วไปหาหมอนะเพิ่นก็เว้าว่าประสาท
เองมัน
เป็นโรคประสาท
เป็นโรคประสาทอยู่ในสายตา
อืม
แบบว่าเฮารักษามันนี่มันก็สิเซา
บ่เพิ่นว่ายังสิมีโอกาสหายอยู่บ่
ยังสิมีโอกาสหายเพิ่นว่าถ้าเฮาติปัวมัน
อืม
ก็มีแนวปัวขนาด
ถ้าเฮาบ่ปัวน่ะมันก็
โดย
อายุแก่ไปกว่านี่มันก็สิบ่อยากเห็นเฮาบ่ปัวเด้เพิ่
บ่หาย
ก็คือตอนนี้นี่เอื้อยปัวอยู่บ่ซะ
นบอกว่า บ่ปัวแล้วบ่ได้มีบ่มีหยังก็บ่ได้ปัวอยู่เป็นธรรมชาติ
มันบ่มีเงินมีคำทุกข์ยาก
อา
ซื่อๆนี่แหละอยู่
ข้าวแรง
บ่ได้เคยปัว
แบบ
แกงข้าวหม้อเนาะ
เลย
บ่ตั้งแต่หมอเพิ่นท้วงก็บ่ได้ปัวเลยก็อยู่แบบ
บ่ได้ปัวเลย
บ่ได้ปัวเลย
มันบ่มี
อืม
บ่ได้ปัว
ญ้อนว่าบ่มีเงินมีคำเนาะ
ญ้อนว่าบ่มีหั้นแหละญ้อนว่า
เพิ่นว่าว่าแพงบ่จั่งตัดสินใจบ่ปัว
ก็บ่ฮู้ว่าแพงเพิ่นก็บ่ได้ว่า
เป็นว่าค่าตีนค่ามือ
ราคาเพิ่นว่าไปกวดเลยเพิ่นก็บอกให้แนะนำให้เพิ่นว่าลงโรงหมอใหญ่เด้อเพิ่นไปหาหมอเมืองเพิ่นว่า
อืม
ก็มีค่ามือเพิ่นว่าหั่นเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าราคามันเท่าไหร่ก็บ่ฮู้เพิ่น
โดย ตั้งแต่เป็นทำอิฐพู้นบ่
ตั้งแต่เป็น
ไปกวดน่ะ
ก็เป็นหลายปีแล้วไปกวดนะก็เป็นเฮิงเติบแล้ว
อืม เจ้าก็บ่ได้ปัวเลยเนาะ
ไปกวดพี่นะไปกวดพี่
บ่ได้ปัวเลยก็ของมันบ่มีแน่สิ
ญ้อนว่าบ่มี
ข้าว
บ่มี
เงินเนาะ
แรงแกงข้าวหม้อตอนนั้นบ่ได้กิน
แหล้ว ไปเอามาข้าวกินก็สิบ่มี
อืมข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อ
เลย
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อ้าวบ่มี
บ่ได้หายบ่เฮ็ดนา
บ่ซะ
บ่ได้เฮ็ด
บ่มีไผพาเฮ็ด
หลายปีแล้ว
บ่มีผู้พาเฮ็ดเนาะ
บ่ได้เฮ็ดโดย
มีแต่ผู้หญิงอยู่นำกัน
มีแต่ผู้หญิงอยู่นำกันบัด
ข้าวน้ำเด้ซะ
แม่ก็เฒ่า ข้าวน้ำก็เอื้อน้องสีมาให้กิน
ไอ้น้องสีไม้
บ่
เอื้อน้องบ่สีมาให้กินก็บ่ได้กินข้าวสีมาให้ก็มันก็บ่พอหลายข้าวครอบครัวเขาก็
อ๋อ โดยมีบ่แบบว่าบางมื้อแบบอดข้าวเลยบ่มี
บางมื้ออดข้าวก็มี
พากันบ่มีข้าวกิน
บ่มีอดข้าวก็หุงกินแกงกินบางมื้อก็ได้
หุงกินแกงกินนี่แหละ
อืม
บ่มี
ปรุงแกงหยัง
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้
อดกิน
กินน่ะ
แกงข้าวแกงหยังนี่นะมันยอมกินนะมันบ่มี
บ่ แบบว่าซดน้ำเอาจั่งซี้เนาะย้านคันสินึ่งบัดบ่มีแนวกินกับบ่
โดย คันสิหนึ่งบัด คันสิหนึ่งก็บ่มีได้กินกับบัดก็อย่ามันเบิดแน่นะมันบ่หลาย
อืม โดย
ก็เลยต้มเต็มไป
บ่ได้เห็นหน้า
บ่ได้เฮ็ดนาเลย
กว่าปีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
หลายปีแล้ว
ก็เคยแบบว่าซื้อกินอยู่บ่ข้าว
เศร้าจะเข้าเศร้าปีแล้วจ้ะ
ซื้อก็ บ่มีอันใดซื้อนะบ่มีเงินมี
เอาจังชื่อ
อืม
หยังก็ได้เอาบ่ได้ซื้อ
มีแต่พี่น้องให้กินเนาะ
มีแต่ไอ้น้องลูกเต้าแหละ
พี่น้องให้กินนี่
อืม
พี่น้องให้กินก็กินซ้ำจะเฮากินเขาให้กินนั่นแหละบ่มี
ข้าวฟืนข้าวไฟหยังเด้ซะมีเสียเพิ่นอยู่บ่
ค่าพื้นค่าไฟกับ ลางเบือนก็เช่นเมียนนั่นแหละ
โอ้ย
บางเดือนก็
มันบ่มีก็ค่าคอแหละ
บางเดือนก็ค่าข้อเมียนได้เส้นเมียนได้มันบ่มี
ทางลูกชายน่ะเพิ่นไปสร้างครอบครัวน่ะเพิ่นไปไทยบ่เดี๋ยวนี้หรืออยู่บ้าน
บ่ ไปไทย
ไปเพิ่นไปไทย
อืม มีผู้นั้นได้บ่คอยยื่นเทื่อละน้อย
ไทยก็ มีเท่านั้นก็พอได้ยืนเบ็ดนั่นนะขาดๆเคินๆนั่นแหละ
อ
เพื่อสิมาอีก
เพื่
า
ก็เบิดแหละ
อสิมาอีกก็ พอได้เสียน้ำบ้านน้ำเมืองก็บ่กุ้มบ่หุ้มแบบว่าเป็นนัวก็ยังบ่มีกินนะ
อืม โดย
เบ็ด เขาก็หาเบ็ด ขาดเคินเขาก็แบบบ่มีนะ
อืม
คือเขาสิแหละ
ขออัน
เขาก็ครอบครัวเขาเนาะบ่ติ
ครอบครัวเขาโดย
บ่ได้กินแต่
บ่ว่าเขา
โดย
เขาเนี่ย
ขออนุญาตถามเอื้อยจักหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย โดยโดย
ถ้าสมมุติว่ามีผู้มาฮักมักนี่ทางเอื้อยก็ยังสิแบบว่าพร้อมสร้างครอบครัวอยู่บ่นี่
บ่ได้ว่ามัน บ่เห็นหุ่งเห็นเฮือง
พร้อมสร้างอยู่จำปาตาหุ่งตาแจ้งพร้อมสร้าง
บ่ ถ้าสมมุติว่าเอื้อยเป็นแบบนี้อยู่แต่ว่าเพิ่นรับได้หยังจั่งซี้หั้นนะ ทางเอื้อยนี่ก็
มัน
ก็
บ่
มันบ่มีคนนั้นนี่
ว่าจั่งใด
จิตใจก็ยังบ่พร้อมปานใดเพราะ
เด้
อื
<laughs> ว่าสิ
ม
พร้อมเพิ่นบ่ไล่เด้เพราะว่าเราเป็นบัดซี่ก็เลยบ่กล้าย้านเพิ่นบ่
ย้านเพิ่นบ่ ร้อยนำเราเนาะ
กล้าแหล้วมันเป็น
ย้านเพิ่นบ่ลอยนำเราก็เลยโดย
เราก็ ถาม หยอกเอื้อยเพิ่นซื่อๆเนาะ
เลี้ยงเพิ่นบ่เป็นนะเนาะ
<laughs> ลองใจ
เลย
โดย
เอื้อยเพิ่นเบิ่งว่า
เลยโดย
แต่ว่าบ่แม่นว่าอั่น
เลย
อยากลองซื่อๆได้เพิ่นก็คันว่า
เลย
บางเทื่อมี
มีผู้คิด
โดย
ผู้มักเนาะบางเทื่อเพิ่นอยากแบบว่า
แม่นมีผู้คิดมักรักเพิ่นก็
โดย
มันเห็นหุ่งเห็นเฮืองมันเป็น
ก็
รับได้สิ่งที่เพิ่นเป็นเพิ่นก็
เนาะมันนี่นะ
โดย
บ่ติบ่ว่าเนาะ
บางทีเพิ่นรักแล้วเพิ่
โดย
นคิดว่าโอ้
โดย
รับเลาแล้วก็เอาเลาไปปัวจั่งซี้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็
ก็
แม่น
ยังว่ามีโอกาสเซา
ก็บ่ติบ่มาบ่
โดย
ติบ่กิน
อืมได้เบิดเนาะ
บ่ติบ่กินพร้อมเพรียง
อันนี้
ก็ว่าเพิ่น ป่วยหยังก็พร้อมเพรียงอยู่
อืม ถ้าว่าเพิ่น
ดีใจ
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นอยากเข้ามาใช้ชีวิตคู่นำ
โดย โดย
ใช้ชีวิตคู่ไปนำกันก็ยินดีเนาะ
ยินดี
แต่ถ้าเว้าถึงว่า
อืม
ยินดีโดยโดย
ถ้าเราได้เจอคนที่แบบนั้นก็ถือว่าเราเป็นคนที่โชคดีที่สุดเนาะ
โดย โดยโดย
แม่น
เพราะว่า
โดย
บ่รู้ว่าไผสิมารับเราได้หรือบ่เนาะ
โดยเพราะว่าเฮาก็ดีใจได้เพิ่นที่ว่าสิ่งมีผู้เอาไปปัวไปหยังนะเฮาก็ดีใจนำ
โดยแม่น โดย รักเรานำเนาะ
ฮักเฮานำโดย
สมมุติว่ามีนะ
โดย
ก็
โดย
โชคดีของ
โชคดี
เพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
โดย
แต่ว่าสิ่งที่ว่าเอื้อยรู้สึกว่าขาดแคลนที่สุดใน
โดย โดย
ครอบครัวของเอื้อยนี่แม่นหยังจ๊ะ
บ่พื้นขาดก็ขาดเบิดทุกอย่างแหล้วแนวของบ่มีโดย
ขาดเบิดทุกอย่าง
บ่มีแหล้ว
อืม ห้องน้ำได้มีบ่
ขาดเบิดทุกอย่าง ของน้ำก็เก็บเอื้อยเก็บน้องเขาสงสารแหละ
เฮ็ดให้
เฮ็ดให้เก็บ
เอื้อยน้องเฮ็ดให้
อา
เอื้อยน้องเฮ็ดให้ว่าเขาสงสารแบบ
โดย
ปะท้ายก็ว่าพื้นเอายากกับคำนึงเนาะไปดงเขาห้องน้ำมันก็บ่มีห้องน้ำก็ไปแบบเฮาบ่เห็นเนาะ
โดย แม่น
มันก็ยามฝนตกฝนดินมันก็ไปยากหั้นนะ ก็เลย
ตาเจ้าก็บ่ได้เจ็บบ่
เจ้าแสบบ่
บ่ได้เจ็บบ่ได้แสบบ่ได้เจ็บบ่ได้หยัง
เห็นน้ำตาเจ้าอยากนั้น
แม่นเห็นน้ำตาออก
โดย
เป็นคำจังเลยนี่ก็ไปบ่ได้แล้ว
บ่ได้อัน บ่ได้แสบบ่หยังแบบเฮาคือเฮาแบบ
โดย
มัวซื่อเนาะมืดไปเลยเนาะว่าง่ายกะ
เออ โดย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 มันมั่วแบบ มันมั่วแบบคืออันหมอกคนไข้คนพื้นนี่แหละมั่วไปซั่นนะ
อา เพิ่นไปกวดเพิ่นก็ว่าโรคประสาทตาเนาะ
มั่วไปนะ ไปหาหมอเพิ่นว่าโรคประสาท
อืม
เพิ่น
ตาถ้าเจ้า
แต่ถ้าเว้า
ไปปัวแล้วกวดบ่
มี
ถึงเพิ่นก็อายุเท่าใด
มีเงิน
35ก็ถือว่ากลางคนเนาะ
35 35
ก็ว่าเฒ่าก็บ่เฒ่าว่าหนุ่มก็บ่หนุ่ม
โดย
วัยกลางคนแต่เพิ่น
โดย
โดย
บ่มักแต่งเนาะ
โดย แต่คันว่าถ้าเพิ่น
โดย บ่มักแต่งได้ก็จักสิแต่งไปมันบ่มีเนาะของแต่ง
จักเฮาสิเอาเงินที่สิไปซื้อ
จักเฮาสิเอาเงินไส
เครื่องสำอางน่ะไปซื้อแนวกินพู้นได้บ่
โดยบ่มีก็แนวกินก็ยัง
<laughs>
ซื้อข้าวกินบ่ได้
บ่มีนะสิซื้อข้าวซื้อนับซื้อปลาแดกผงนัวขึ้นไปนะ
โดยสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นมีเงินมีคำปัวก็คือสิหายอยู่เบิ่งเพิ่นเฒ่าเพิ่นเว้านะ
โดย หายเพิ่นบอกเพิ่นมาไปหาหมอเพิ่นก็บอกว่า
อืม
โดย
เจ้าไปปัวแล้วมันก็สิหายหน้าเพิ่นว่าคันเจ้าบ่ปัวแล้วมันก็
อืม
เพราะว่าเพิ่นอายุส่ำนี้นะ
สิบ่เห็น เด้เพิ่นว่านะ
น่าจะหาย
ก็เลยหาว่าบ่มีก็เลย
ท่านได้เก็บไปไหนเนาะ
บ่ได้
อืม
หาบ่มีบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดเนาะบ่มีก็จำเป็นอยู่ไปซะ
โดย บ่มีจำเป็นอยู่ไปสิแล้วอยู่ไปแบบ
อา โดย
เฮาบ่มีเนาะ
โดย
คำปัวก็จะมาหาจังแล้วหันบ่มีเงิน
บ่มีแหละคันว่าปัวก็ เพิ่นว่าหายอยู่คันปัวน่ะก็อยากให้มันเป็นหึงเพิ่นว่าหึงอะมันก็
อืม
สิได้เฮาบ่มี
คือตอนนี้ได้สักข้าวน้ำมีกินอยู่บ่ซะตอน
ข้าวน้ำก็
ลูกก็ชี้มาให้นะ
ลูกสีมาให้ เอื้อน้องสีมาให้แล้วพอ กินพออันอีกมื้ออีกวันไป
อืม ได้อยู่บ่สอบหนึ่งข้าวสาร
โดย
ได้อยู่
หลายอยู่เพิ่นสีมาให้
อืม
แม่ชเวนชี้มาให้มันนั่นคือสอบนึง
ชาวข้าวสาร
โดย
สีมาให้ก็เฮิงเติบแล้วกินขอนได้
คือว่าเราก็
สีเฮิงโดยโดยโดย
บ้านเดียวกันอยู่เนาะแต่ว่าเราก็บ่รู้
โดย โดย โดย
ครอบครัวไผนะ
บ้านเดียวอ้าบ่มีครอบครัวมีผู้พาเฮ็ดนาเนาะ
โดย
แม่น
เอาบ่มี
เราก็
ไผ
ขึ้นหน้า
บ่ได้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ก็นำหาหกให้
ว่าเราเข้ามาหาเบิ่งจั่งซี้แล้วผู้บ่มีก็บ่มีอีหลีเนาะ
นาก็นาน้อย บ่มีบ่มีอีหลี
เพราะว่าบ้านเราเ
โดย
เป็นบ้านใหญ่
ป็นบ้านใหญ่เราก็บ่ค่อยทั่วถึงก็บ่รู้
โดย
โดย
เรื่องราวในการใช้ชีวิตปานใดเนาะ
โดยบ่มี บ่มี
บ่มีแล้ว
ของเพิ่นปานใด
โดย
อืมโทรศัพท์อิหยังใช้ก็บ่มีเลยบ่
บ่มี โทรศัพท์ใช้ก็บ่มีนะแบบยืมของเอื้อน้องใช้
ยามอยากโทรนำบ่
ยามอยากโทรก็ยืมเอา
อืม
แบบว่าเขาอยากโทรหยังบ่มีแล้วบ่มีเงินซื้อ <laughs> บ่มี
โดย
โดย คือว่าแหละเรา
ให้ก็บ่มีเลย
อยากไล่อยู่
ก็บ่เห็นหุ่งเนาะ
อยากไล่บ่เห็นหุ่งแล้วเฮา
ได้แล้วน่ะ
บ่เห็นหุ่งจักสิหาไสสิเอาไส
หาหยังบ่ไล่ โดยจักสิหาเอาหยัง
เอามีครอบครัว
ก็อยากว่าขลาด
บ่มี
หา
เขินอยู่
บ่มีผู้หา
อยากขาดคืน
อืม
ก็เฮาหาบ่ไล่เนาะ
โดย
โดย
ก็บ่มี บ่มีหยัง
แต่ว่าตาเห็นยังว่าไปหาทำงานเนาะ
โดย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 
โอ้ยกระต่ายหุ่งก็
การตายทุ่งก็ ไปหาทำงานมันก็คือสิมีอยู่มีกินอยู่
กว่านี้แล้วเนาะก็ดีกว่านี้
กลัวดิกลัวนี้กลัวนี้อยู่ดอก
โดย แต่ว่าตั้งแต่เริ่มเป็นทางเอื้อยก็บ่ได้ไปไสเลยเนาะ
หาอยู่
ว่าบ่ได้ไปไสแล้ว
บ่ได้ไปไสบ่ได้มี
อยู่แต่เรือนไปหลิ้นไปหยังก็บ่
อยู่แต่เฮือน
เฮือนเนี่ย
ได้ไปบ่
ไปดินไปหยังก็ไปอยู่แต่เฮือน
บ่ได้ไป
อา
นี่แหละบ่ได้ไปไสแล้ว
ตารางเนี่ย
บ่ได้ออกไปไสเลย
บ่ได้ไปออกไปไสเลยอยู่แต่เฮือน
บ่ได้ไปไส
ได้ทางใดบ่ได้ไปทางใด
อืม
แต่แม่แด้หาพวกมากินมาสู่กินก็บัดนี้บัดแม่ไปบ่ได้แล้ว
ตะกี้นั่นแม่
อืมแต่กี้แม่เป็นผู้พาไปหาไปหาอยู่หากินเนาะ
หาอยู่หากิน โดย โดยแม่ป่วยแล้วก็
แม่หามาสู่กิน
บ่ได้กินบัดนี้จักสิกินไปซังบ่มี
อืมบางมื้อก็จ้ำเกลือจ้ำพริกไปบ่
บางมื้อก็จ้ำเกลือเอาไปเอามาเกลือสิจ้ำก็บ่มี
เออเกลือก็ยังสิบ่มีบัดนี้
ลูกเต้าเนี่ยพอได้มาให้กินพอได้เงินไป
เกลือก็ยังสิบ่มีกินนะ
อืม
ต่อไปก็สิบ่มีเกลือกินนะ
กินแต่เกลือเรื่อยหลายแต่เกลือก็ยังสิบ่มีเด้บัดนี้เนาะ
กินแต่เกลือเรื่อยเลยก็ โดยบ่มีแล้ว
อา
เกลือกินก็สิบ่มีแล้ว
ในบัญชีก็บ่มี
เอาเพิ่นมาดิ้นบ่นะอัน
ผู้ทางหลังเพิ่นมาหลิ้น
โดย
โดย
นำบ่พี่น้องมาเยี่ยม
พี่
พี่น้อง
มายาม
น้องมัน
ลูกไผ่
มาเยี่ยม
สิมาลงไปห้องปัญญาเนี่ยสู่ปัญญา
โดยเพิ่นสิลงไปห้อง สู่ขวัญย่าเพิ่น
นำยาพร
นี่แหละเพิ่น
อ๋อ
ผู้
สู่ขวัญ
ลงสู่
แม่นี่บ่
ย่าเพิ่น
ขวัญเล่น
บ่สบาย
โดยแม่บ่สำบาย
อ้าว
แล้ว
อ้าว
นี่ได้ไปบ่ได้นะ
สิลงไปห้องสู่ขวัญ
ลงตารางท่านได้ลงห้องตารางนี่ข้าวกินมัน
บ่ทันได้ไปไสได้แม่ก็
อืม
จังว่าบ่มีอยู่มีกินแต่กี้แม่หาให้กินบัดนี้จักสิกินหยังหาบ่เป็น
ยังเมื่อย
อ๋อเดี๋ยวนี้แม่นั้นป่วยบ่สบายแบบว่าเป็น
เนาะ ป่วย บ่สำบาย
เป็นเบาหวานบ่
เป็นพยาธิหลายอย่าง
หลายอย่างบ่
หลายอย่าง
เป็นพยาธิหลายอย่างโดยเพิ่นให้ไปหา
วินหัว
โดย
หมอก็มันก็บ่มีขาดขาน
เป็นสารวิน
สารวิน
คืน
ช่างยานผู้เฒ่าพงเลย
ไปหาหยังก็บ่ได้
โดย
มื้อนี้ได้สาพากันกินข้าวกับหยังมื้อนี้
เป็น จักมีไผกิน
ลูกเอาลูกยังคือกินมาให้
บ่มีสิกินไผอยู่ไผกิน
อืม
ไผอยากไผกินบ่มี
จี้ก็จี้สาวนั่นเพิ่นเช้านี่
สิกินกับหยัง
จี้ก็จี้กินมื้อเช้านี้กันเนาะ
ขานเขาค่ะ
นี่สาวของเพิ่นจี้ก็จี้
บ่มี สิกินกับหยัง
มีแนว
กันเขามีเงินเขาก็ซื้อมา ถ้าเฮามันบ่มี
อื
เขามา
บ่มีอยู่ในกิน
ม
แล้วก็ซื้อมาให้ลูกมาส่งให้กิน
บ่มี
แต่ว่าบางเช้านี่กินข้าวจี้เนาะบางเที่ยงเด้ค่ะ
โดย บางเที่ยงก็ จ้ำแจ่วจ้ำเดี๋ยวยังบ่
<laughs>
แม่เก่งนะแม่นี่
ได้กินนะยังบ่ได้กินเนาะเขาหยังนะ
แม่ยังบ่ได้กินเลย
เลยยังบ่ได้กิน
ข้าวต้มกิน
ต้ม
ยังบ่กิน
แม่
ข้าวกิน
ฮอดข้าว
ยังไม่กิน
บ่ได้กินฮอดข้าวยังบ่กินฮอดข้าวเที่ยง
มันแน่
โดย
เลย บ่มีได้กินอยู่ไปอยู่มาเบ็ดอยู่เบ็ด
ยังกิน อาหารบ่ได้ ขะลำ
งอมแงมไปซื่อ
แม่ก็คลำบ่
ขะลำนะ
ลำบ่ได้กินหยังแม่นะ
กินกบ
ไปกวดมันเป็นว่ามีเบาหวานนี่มีความ
เพิ่นให้กินกบบ่
กินกบกินกบกิน
ดัน
โดย
เขียดน้อยเขียดทรายกินปลาแต่มันหักบ่มี
มีความดันก็มีดี มีนิ่วเพิ่นว่า
หายากกันเนาะช่วงนี้
หายากโดย
ซื้อก็แพงอีกนะ
บ่มีซื้อก็แพง
บ่มีอีกนะบ่ขาย
บ่มี
โดยโดย
ผู้สิขายก็ ผู้สิขายเพิ่นหมู่ขายก็บ่มีเงินสิซื้อ
ลูกมันไปลัดให้อยู่
บ่มีหยังคลำกินข้าวนี่ดอก
โดย
ลูกมันไปลัดให้
บัดนี้
เข้ากัน
อยู่ลูกนะมันหักบ่มี
บ่มีหยัง
บ่มีกบบ่มีเขียดเขาขาย
โดย จั่งใดซั้นเนาะ ถ่ายคลิปนี้ลงไปเพื่อว่ามี
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะหรือว่าผู้ใดใจบุญเพิ่นอ
โดย
โน้ยเลย
ยากช่วยเหลือเนาะ
โดย
ทางครอบครัวของแม่เพิ่น
มี
โดย
ถือว่าขาดแคลนหลายอย่างแรงเนาะ
ขาดอยู่ได้
เครียดหลายอย่างนะ
แถมยังเป็นพยาธิ
ขาดหลาย
โดย
ตื่ม
อย่าง
เป็นพยาธิตื่มซะอีกก็ไป
ใส่อีก โอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ลูกก็บ่เห็นหุ่งแม่ก็เป็นหลายโรคเนาะ
โดย แม่ก็เป็นหลายโรค
แต่กี้ยังว่าแม่
โดย
นั่นเนาะ
ที่แม่พอเห็นได้
โดยตะกี้แม่บ่เห็นไล่
บัดนี้ไปบ่ได้
แม่เฮ็ดบ่ไล่ก็ แบบอยู่แบบอยู่ซื่อๆนะแบบ บ่มีอันความสามารถสิเฮ็ดอิหยังได้
โดย ทางเราก็บ่
คำผู้อยู่นำแม่ก็เห็นหุ่งก็สิไคแน่เนาะ
โดย
มีน้ำจิตน้ำใจเนาะกับแม่
โดย
โดย
น้องปามี่เข้ากันคนละ25,000
โดย
โดย
<laughs> เป็น50,000กีบช่วยเหลือเนาะ
ทางเราก็
โดย
น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
โดย
ขอให้
โดย
หายพยาธิโรคาเด้
โดยโดย
โดย
อเนาะ
ให้ดีให้เซาเด้อบัดนี้
หายพยาธิ
โดย
อยากให้ร่ำให้รวยคือกันเนาะ
ให้ดีให้เศร้า ร่ำให้รวยคือกันอยู่ดีมีแฮง
โดย
โดย
คือกัน
ทางเราก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพบพ้อกันในคลิปเทื่อหน้ามื้อคลิปต่อไปมื้อหน้า
โดย
โดย
มื้อในก็เราก็สิได้เข้ามาเยี่ยมยามอีกอยู่ดอกเนาะ
โดย โดย
โดย
โดยเราก็สิได้เดินทางกลับเนาะ
โดยโดย
โดย
โดยสบายด
โดยสบายด
ี
สบายด
สบายีดี
ีสบายดี